ครับก็ บันทึกเพื่อจดจำนะครับ วันนี้อยู่ที่โรงพยาบาล จังหวัดปทุมนะครับ ก็วันนี้นะครับแซมธนสุขวีก็ มารับวัคซีนเข็มแรกนะครับของแอสตราเซเนกานะครับ ก็ ในเวรนัดของหมอพร้อมนะครับ ผมได้ คิวจองวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็มาเร็วนิดหนึ่งประมาณเที่ยงครึ่งก็ หลังจากผ่านการเรียกว่าเช็คความดันตรวจประวัติ แล้วก็เข้าจุด ฉีดวัคซีนเลยนะครับ ซึ่ง รวดเร็วมากนะครับเกินกว่ากำหนด1 ชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับถือว่า คิวคนเยอะจริงแต่ว่าด้วยความมีประสิทธิภาพของเจ้าหน้าที่นะครับทำให้การตรวจสอบ แล้วก็การจัดระบบแล้วก็การฉีดนะครับรวดเร็วนะครับ ก็บันทึกไว้นะครับเพื่อเป็น หลักฐานแล้วก็เป็นข้อมูลเผื่อใครที่ อยากทราบ โปรชาร์ตรูปแบบกระบวนการ นะครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ